โบเมลดา เปิดก่อนภาพคู่อาเล็กทริปเช็คอินอเมริกายืนซบไหล่หวานเวอร์ หลังจากที่ปล่อยให้แฟนๆต้องไถหน้าจอรอชมช็อตฟินกันอยู่นาน ในที่สุดโบเมลดาสุศรีและอาเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธก็จัดให้แบบหวานๆสมการรอคอยแล้วสำหรับภาพถ่ายร่วมเฟรมภาพแรกจากทริปเช็คอินอเมริกาที่ทั้งสองคนได้ชวนกันใช้เวลาว่างช่วงพักเบรกจากการทำงานไปชาร์จแบตเติมพลัง โดยภาพถ่ายดังกล่าวที่โบเมลดาได้นำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นสัญลักษณ์อีโมจิรูปหัวใจสีชมพูผูกโบนั้น เป็นช็อตที่เธอและอาเล็กธีรเดชกำลังยืนพิงซบกันอยู่บริเวณหน้าร้านอาหาร แถมชุดที่ใส่ก็ยังมาในสไตล์และสีที่คล้ายๆกัน ซึ่งทำให้บรรดาแฟนคลับที่ได้เห็นต่างพากันฟินจิกหมอนจนต้องกดไลค์ให้รัวๆ บอกเลยค่ะว่าน่ารักมากจริงๆ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ